เธอก็แค่อิจฉาเธอ
สวัสดีครับ
ฉันพนันว่าเธอเข้าไปอยู่ในกองทัพเรือที่ดีไม่ได้
แฟนคลับทุกๆทท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกดาวรุ่งสอเปรมบุตรนะครับจากเวทีมวยนานาชาติรังสิต
ฉัน แล้ว ฉันได้เจอสามพรรคว่าวิญญาณ แต่ถ้าเธอเข้าไปไม่ได้
วันนี้ถ่ายทอดสดช่วงเวลาประมาณสิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไป
ฉันขออ้างเธอช่วย หรือ
ทางแอป Friday ที วีนะครับวันนี้วันศุกร์ที่
ขณะที่
เก้า พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
เสาหมายมาถึง
คู่แรกนั้นเพชรภูผาอึ่งอุบลเจอกับเพชรชันชัย
เหยียน
แบงค์ทองคำใต้เพชรบุรีนะครับคู่ที่สองเป็นโชคชัยเล็ก
ไอ้
ชอโชคเจริญ
รถ
เก้าแปด ฟาร์ม
หาฉันทำไม
เจอกับเพชรตั้งใจบ้านทุ่งเขาหลวง คู่ที่สามก็จะเป็นนายกปานอึ่งอุบลเจอกับก้องภพเล็กสรจรินคู่นี้มี
จำฉันได้ไหม
เงิน รางวัลทุนการศึกษานะครับ
เหยียน
แล้วก็จะเป็นหยกขาว
อะไร
ไทยพี่น้องหมูกระทะทะเลเผาเจอกับเหลี่ยมพลอยคุเอมวยไทยยิม
ลูเซีย
นี่คือสี่คู่แรกนะครับ
จะพักอยู่ที่
ผมก็จะวิเคราะห์วิจารณ์มวยชอบให้เลยนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นอีกห้าคู่ คู่แรกนั้นเพชรภูผาอึ่งอุบลตัวนี้หนักแรงคมกริบ
และไงล่ะ
วันนี้ดีกว่าจะชนะเพชรชันชัย
ไม่มีอะไร
แบงค์ทองคำใต้เพชรบุรี
สิ่งที่ฉัน
คู่ที่สองครับโชคชัยเล็กชอโชคเจริญเก้าแปดฟาร์ม
นำ
วันนี้เป็นรองนะครับเป็นรอง
ไปถือ
ความมั่นคงนี่เป็นรองลูกหนักลูกแรงเป็นรองจะแพ้เพชร
หรือว่า ไม่มี
ตั้งใจ
เขาเปลี่ยน
บ้านตุ้งเขาหลวง
แทนที่จะเสียเวลาอยู่ที่นี่
คู่ที่
มันตนเอง
สี่นะครับนายกบาลหนึ่งอุบล
ของตนเอง
คู่นี้ใกล้เคียงกันมาก
ได้ยินว่าฉีเหยียน
มีเงินทุนรางวัลนะครับผมมองว่าวันนี้
ผู้สืบทอด
จะพลิกชนะก้องพิภพเล็กสรจริน
เพื่อเทียบ เองซึ่งส่วนที่
และหยกขาวไทยพี่น้องหมูกระทะทะเลเผา
เดินทาง
วันนี้ดีกว่าต้นๆเข้าไปก่อนอย่าลืมออกตัวบางทุนนะครับจะชนะเหลี่ยมพลอยคุเอมวยไทยยิม นี่คือสี่คู่แรกนะครับแฟนคลับอย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด แอดพีเค สองสี่ไลน์พักยกระบบอัตโนมัตินะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
คุณมาที่นี่
หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ
จะได้ยินการ
ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า
คุณไม่รู้
ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ผมพร้อมให้คำแนะนำทุกๆท่านเลยนะครับ
ยกเลิกการ
แอดพีเค สองสี่ ที่จะจบครบทุกความมัน
หน้าตาสีเธอ
การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปเป็นคู่ที่ห้านะครับ
แม้
ยอดประกรณ์
ตอนนี้ยัง
สิทธิ์สารวัตรหนึ่งตัวนี้หนักแรง แต่วันนี้ผมชอบไปที่เพชรท่าหลวงเกียรติจำรุนเขาในแข็งแกร่งวันนี้น่าลงทุนรองมากนะครับ คู่ที่หกเฟอร์รารี่ แบงค์ทองคำใต้เพชรบุรีวันนี้ดีกว่าค่อนข้างเยอะ จะชนะลำน้ำมูลเล็กบ้านทุ่งเขาหลวง
กลับ
ซึ่งเป็นรองครบวงจรครับอยากได้เท่าไหร่จัดเอานะครับ
นายเล่นได้ดี
เฟอร์รารี่แบงค์ทองคำใต้เพชรบุรี คู่ที่เจ็ดนะครับเด่นณัฐพลกับชาติเสือ เด่นณัฐพลนี่หนักแรงได้เปรียบครบวงจร ถึงจะตัวเล็กกว่านิดๆแต่ว่ากระดูกมวยความหนักแรงดีกว่าค่อนข้างเยอะเป็นทีเด็ดตัวที่สองครับ
ของขวัญเป็นแหวน
เด่นณัฐพงษ์สายมุนสนุกเกอร์คลับวันนี้จะชนะชาติเสืออจิตเกษมได้ไม่ยาก และคู่ที่แปดครับฟ้าสว่างสายมุนสนุกเกอร์เมื่อเช้าในลดน้ำหนักค่อนข้างเยอะ เข้าไปก่อน ลูกหนักลูกแรงดีกว่าอัจฉริยะแต่ว่าลดน้ำหนักเยอะ ฟ้าสว่างตัวนี้หนักแรงแต่ว่าเมื่อเช้าลดเยอะจะแพ้คือพลิกแพ้ราคาแพงท้ายๆนะครับเข้าแล้วหนูออกทัวร์บางทุนนะครับ และคู่เอกรายการวันนี้เพชรยี่สิบห้าเทนไดมอนด์โฮมตัวนี้หนักแรงแข็งแกร่งสูงยาวเข่าแหลมแต่ว่า ผมชอบไปที่เพชรตันสุมต็อกวินเทจครับตัวนี้หนักแรงหมัดหนักศอกคมแข็งแกร่งถ้าลงทุนลองมากครับหน้าเสือดี ช่วงนี้มวยอันตรายอย่าลืม เข้าแล้วออกตัวบางทุนนะครับหน้ารองไปที่เพชรตันสุม ต็อกวินเทจนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ